นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้นะครับ ผมไปกดตะกร้ามานะครับ ได้เสื้อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แกะดูพร้อมกันเลยนะครับ สดๆว่าตรงปกไหมนะครับ ดูแบบสดๆเลย ถ้าตรงปกนะครับ ไปกดด้วยกันนะครับ กดในตะกร้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ครับ นี่นะครับ โอ้ย แพ็คซีลมาดีนะครับ ดูตัวซีลตัวแพ็คเขา นี่นะฮะ เดี๋ยวมาลองดู นะครับ เดี๋ยวฝากตะกร้าไว้ให้นะครับ นี่ครับ ตัวซีลมาอย่างดีเลย ผ้าสวยนะครับ ดูตะเข็บขอบปก อุ้ย ตัวใหญ่แท้ละ เราไม่ได้อ้วนนะ นะครับ ถือว่าตรงปกนะครับ สนใจนะครับ กดที่ตะกร้าเลยนะครับทุกคน กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ สวยตรงปก เดี๋ยวลองให้ดูสักครู่ ไม่กล้าลองตรงนี้นะครับ นมใหญ่ วันนี้จ้ำม่ำขึ้นนะฮะ นะครับ ลองมาแล้วนะครับ นี่ครับ ถือว่าตรงปกนะฮะ คล้ำนิดนึง เมื่อกี้ว่าใหญ่นะฮะ แต่ก็สวยนะครับ ผ้าสวยครับ นะครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ สนใจไปกดที่ตะกร้าได้เลยครับ ส่งเสียกันเลย